เขายัง
อร่อยไหม
อร่อย
ไหนโชว์กล้องสิ น้องกินอะไรนะ ไหน นี่คือ เย็น
ลี่
สี
แดง
ม้ำเลย ภาษาอังกฤษเรียกสี
แดง
red อ้าว พูดเสร็จหล่นจากปากเลย เลอะละ ทิ้ง ทิ้ง เป็นปุ๋ยต้นไม้ไปเลย ภาษาอังกฤษอะไรนะ สีแดงอะ
สีแดงเล็ก
red oh very good
สีแดงเล็ก
Delicious ไหม
ไม่ใช่
Delicious แปลว่าอร่อยนะ ตกลง delicious ไหม
เก็บไปก่อนได้ไหมอะ
ได้ เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวแม่เก็บให้นะ โอเคไหม กินอีกลูกนึงแล้วเดี๋ยวแม่เก็บให้ กินแบบอร่อย ฮึมมัว
กินลูก อีกลูกหนึ่ง
ฮะ อีกลูกนึงเหรอ โชว์ นี่ รับรีวิวนะครับ ของกินน้องรับรีวิว ใช่ไหม เก็บก่อนไหม
ไม่เก็บ